อย่าลืมว่า Ford ผลิตที่เมืองไทยจริงแต่ว่าไม่ได้ขายที่ประเทศไทยประเทศเดียว
อ่า
หลาย ๆ ประเทศเป็นประเทศ
ในเอเชีย
ใช่หลาย ๆ ประเทศเป็นประเทศเมืองหนาว อาจจะมีอุณหภูมิติดลบ 5 องศา 6 องศา ยิ่งอุณหภูมิติดลบเนี่ยทำให้ตัวเครื่องยนต์มันสตาร์ทติดยาก
ใช่
รถ Ford เลยจำเป็นต้องให้เป็น AGM แบตเตอรี่เพื่อเผื่อในประเทศที่เป็นอุณหภูมิติดลบทำให้สตาร์ทรถติดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยเลยได้อานิสงส์ไปด้วยในตัวนี้เลยได้
อืม อ๋อ โอ้โหใช้คำว่าอานิสงส์
ใช่ได้อานิสงส์
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง EQ Ford นะ วันนี้จะพามารับชมกับ The Last Car of Wildtrak คันนี้เรียกได้ว่าเป็นคันแทบจะคันสุดท้ายและสำหรับในรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อ ใครที่สนใจในช่วงนี้นะพี่ๆต้องรีบจัดรีบหากันแล้วสำหรับในรุ่น Wildtrak เพราะว่าอะไรทำไมรุ่น Wildtrak ขับ 4 ถึงไม่มี เพราะว่าในช่วงนี้ Ford เขามองเห็นว่ายอดขายในรุ่น Stormtrak ที่มันเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยคนค่อนข้างซื้อไปทางนั้นเยอะกว่า เขาเลยจำเป็นนะ เลยดูแล้วว่าตลาดเนี่ยออกมาเป็นรุ่น Wildtrak เนี่ยจะเหลือเพียงรุ่นเดียวคือรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ตัวเริ่มต้นนั่นเองสำหรับตัวเกียร์ออโต้แล้วก็ถัดมาจากนั้นก็จะเป็นรุ่น Stormtrak ขับ 2 แล้วก็ขยับไป Stormtrak ขับ 4 แล้วก็จะดันมาคือรุ่น V6 ที่เป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดนะที่ต่อจากตัว Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เห็นรุ่นนี้กันอีกแล้วสำหรับใครที่สนใจกำลังเล็งหาอยู่เปรียบเทียบอยู่ระหว่างตัว Stormtrak ขับเคลื่อน4ล้อหรือว่าจะดูเป็นตัว Wildtrak ขยับราคาลงมาเป็นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยก็ลองดูคลิปนี้ไว้ดูเพื่อเป็นประโยชน์ว่าตัดสินใจรุ่นไหนดีว่าออปชันในรุ่น Wildtrak เนี่ยมันขี้เหร่ไหมมันมีอะไรบ้างที่หายไปจากในรุ่น Stormtrak นั่นเองใครเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วคิวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คิวในการทำคลิปรีวิวคลิปแบบนี้ออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันเรื่อยๆคันนี้ลูกค้าช่วยกันออกแบบเรียกได้ว่าทางครอบครัวเนี่ยมีส่วนร่วมของในรถคันนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งที่เรามองเห็นกันเนี่ยออกแบบกันแต่ละชิ้นเนี่ยก็คือทั้งครอบครัวเนี่ยช่วยกันออกแบบเป็นครอบครัวที่น่ารักอีกครอบครัวหนึ่งนะสำหรับครอบครัวพี่นีก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคิวพามาชมตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยมาดูที่ตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยคันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร Bi-Turbo ใช่ไหมพี่ๆ
อืม
ตำแหน่งของเครื่องยนต์อย่างแรกเลยสังเกตว่ารถฟอร์ดตำแหน่งของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะถัดวางไปอยู่ในส่วนของด้านหลังของห้องเครื่องเลย เรียกง่ายๆว่าตำแหน่งลูกสูบที่1เนี่ยมันจะอยู่ตรงกับเบ้าโช้คและข้อดีมันคืออะไรทำไมเครื่องยนต์ของรถฟอร์ดเนี่ยจะต้องถัดตัวเครื่องยนต์เข้าไปติดกับห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นทำไมไม่เหมือนเครื่องยนต์ของค่ายอื่นที่มันเครื่องยนต์มันจะอยู่ balance กลางจะบอกอย่างนี้พี่ๆการทรงตัวเนี่ยยิ่งเราถือของเนี่ยถือห่างจากตัวเนี่ยเวลาเราทรงตัวมันอาจจะยากแต่ถ้าเราถือของใกล้ๆตัวเนี่ยมันทรงตัวง่ายเปรียบเทียบเหมือนรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์ทำไมเขาถึงเรียกว่าเครื่องวางกลางเพราะเขาเอาตำแหน่งในส่วนของตัวรถเนี่ยส่วนที่หนักที่สุดของตัวรถคือเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นเขาพยายามเอาตำแหน่งของส่วนที่หนักที่สุดไว้อยู่ในกลางรถนั่นเองเหมือนกันรถฟอร์ดเขาออกแบบมาให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยน้ำหนักที่เยอะที่สุดเนี่ยถัดเข้าไปอยู่ในส่วนของกลางรถให้ได้มากที่สุดมันเลยเป็นตำแหน่งนี้แล้วข้อดี
เน้นศูนย์ถ่วงจุดศูนย์ถ่วงต่ำ
ใช่ศูนย์ถ่วงของเขามันจะได้ดีมากยิ่งขึ้นการเข้าโค้งมันถึงได้นิ่งมากยิ่งขึ้นฟอร์ดเขาเลยออกแบบมาอย่างนี้แล้วข้อดีที่ได้มาเพิ่มเติมนอกจากการทรงตัวคือระยะ เห็นปะระยะตั้งแต่ตัวเครื่องยนต์ถึงตัวกันชนเนี่ยโหระยะเนี่ยเรียกได้ว่า 2 ฟุตกว่า เพราะฉะนั้นหากเกิดอุบัติเหตุนี้ไม่ต้องห่วงเลยระยะการยุบมันมีเยอะมากๆนะ ตัวนี้เวลาการชนเนี่ยมันจะไม่เสียหายถึงเครื่องยนต์นั่นเอง มันอาจจะเสียหายในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นแผงรังผึ้งหม้อน้ำแผงแอร์แผงอินเตอร์ แต่มันไม่ได้ยุบแรงเข้าไปถึงตัวเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เป็นส่วนที่ราคาสูงที่สุดสำหรับตัวรถยนต์ใช่ไหม
ใช่
เวลาเกิดการซ่อมอะไรขึ้นมามันสูงแต่ทางนี้ฟอร์ดเขาออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้ว การชนการปะทะเนี่ยในตัวนี้เรามีการเสริมในส่วนของชุดเหล็กด้วย ไม่ว่าการเป็นการชนเหล็กทางด้านหน้า นอกจากการชนเหล็กแล้วรถเดิมๆของเขายังมีคานซับแรงในตัวนี้หากเกิดอุบัติเหตุมีการชนเข้าไปเนี่ยมันจะมีคานที่จะซับแรงก่อนที่แรงมันจะไปปะทะกับตัวเครื่องยนต์นั่นเอง
เครื่องยนต์
และอย่างการที่ห้องเครื่องยนต์สังเกตว่าห้องเครื่องโล่งๆแบบนี้ การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าการสะสมความร้อนการเก็บความร้อนเนี่ยตัวนี้มันดีขึ้น
ดีขึ้น
มันไม่อมความร้อนเพราะฉะนั้นมันมีระยะของอากาศที่มันมวลอากาศที่อยู่ในห้องเครื่องเนี่ยมันเยอะขึ้นอัตราการโฟมันดีขึ้นนั่นเอง
ใช่
และในตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ได้เป็นพัดลมผู้เล่ทางด้านหน้าแล้วนะตัวนี้ใช้เป็นแบบพัดลมแบบไฟฟ้ามาให้
เสียงดังไหม
เสียงดังมากพัดลมไฟฟ้า
ใช่ไหม
เหมือนกับรถเก๋งปกติ จะบอกว่าถามว่าทำไมเสียงตัวพัดลมดัง สังเกตไหมว่าทำไมพัดลมดังเพราะว่าเสียงเครื่องยนต์มันเงียบ
อ๋อ
เครื่องยนต์ที่มันเงียบเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นใช้เป็นโซ่ราวลิ้นและตัวนี้ใช้เป็นสายพานราวลิ้นจุ่มในน้ำมัน
เป็นสายพานใช่ไหมไม่ใช่โซ่
สายพานเนี่ยมันจะมี 2 ชุด ใช่สายพานหน้าเครื่องเนี่ยมันจะมี 2 ชุด ก็คือจะมีสายพานที่จุ่มน้ำมันกับสายพานหน้าเครื่องที่มันติดกับตัวแคม ในตัวนี้ลักษณะการใช้งานของเขาคือมันทำให้เสียงตัวเครื่องยนต์เนี่ยเงียบ
อืม
แต่ว่าข้อเสียบอกตรงๆเลย อาจจะเป็นเรียกได้ว่า
ข้อด้อยข้อด้อยมันเป็นข้อด้อย
ข้อด้อยดีกว่า ข้อด้อยคือการใช้งานอายุการใช้งานมันไม่ได้ทนเท่าโซ่ มันเป็นสายพานมันเป็นยางนั่นเองนะ ตัวนี้อายุการใช้งานจริงๆแล้วอะถ้าตามที่
อืม
Ford เขาเคลมไว้คือ 5 ปี 200,000 โล แต่ว่าคิวอยากแนะนำพี่ๆว่าควรเปลี่ยนทุก 150,000ดีกว่าเรา
ต้องเปลี่ยน ดีกว่า
safe safe ดีกว่าเราไม่ต้องไปใช้ถึง limit ที่เขาตั้งไว้
ใช่
จริงๆถามว่า limit ที่เขาตั้งไว้ทาง Ford ตั้งไว้มันมีผ่านการทดสอบมาแล้ว เขาถึงกล้าการันตีว่าใช้ไปเลยถึง 200,000 กิโลหรือว่า 10 ปีที่เขาบอก เพราะว่าถามว่าทำไม
อืม
Ford ถึงกล้าบอกมาอย่างนี้ เพราะว่าในตัวรถเราไม่ค่อยรู้กันเพราะเซลล์ไม่ค่อยบอกว่ามันสามารถซื้อประกันเพิ่มได้
ฟอร์ดแคร์
Ford Care ปกติเราใช้กัน 5 ปี 150,000 โลที่ Ford เขามีให้ standard ทุกคันแต่เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้คือ
อืม
10 ปี
สามารถโทรหาคิวได้เลย
นั่นเอง ใช่สามารถโทรหาคิวได้เลยรถแนะนำว่าซื้อตั้งแต่ออกไปใหม่
อืม
ๆ เลย
ดีกว่า
ดีกว่าใช่ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่า Ford เขาโอ้โหรับประกันมาเวอร์หรือเปล่า จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้รับประกันเวอร์พี่ๆ200,000 โลที่เขาแนะนำให้เปลี่ยนอ่ะคือเขามีการระยะครอบคลุมการรับประกันให้สำหรับคนที่ซื้อใหม่
มันมีต้นทุนนะการรับประกันเพิ่มอ่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเราใช้กัน safe safe เราใช้รถเนี่ยปกติเขาให้เปลี่ยน 15,000 กิโลเราอาจจะเปลี่ยนทุก 10,000 กิโลก็ได้น้ำมันเครื่อง เหมือนกันกับตัวสายพานสายพานแนะนำว่าควรเปลี่ยนระยะ
อืม
safe safe ก็คือ 15,000 กิโลหรือว่าถ้าใครจะทำแบบ manual เลยก็ได้คือที่ 200,000 กิโลก็ทำได้ แต่ถ้าเป็นรถคิวเองอ่ะคิวเป็นคนรักรถไง
อืม
เราก็อยากใช้รถไม่อยากให้มันถึง limit ที่เขาตั้งไว้
ใช่เปลี่ยนก่อนก็ดีกว่า
เราควรเปลี่ยนก่อนเลย ใช่ อย่างรถเราตั้งมา 15,000 กิโล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราอาจจะทุกหมื่นโลก็ได้ ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องซับ ว่าเราจะต้องเสียเงินบ่อยๆ ในการเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปใช้งานได้ยาวๆ
อืม
แล้วก็หมดปัญหาความสบายใจเดินทางไกลตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาอะไรในตัวนี้
อืม
ในส่วนของตัวสายพานหน้าเครื่องนะที่เราอธิบายกันไป มาถึงในตัวของตัวเทอร์โบกันบ้างเทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่ จะมีเทอร์โบลูกเล็กและเทอร์โบลูกใหญ่ทำงานตั้งแต่รอบต่ำแล้วก็รอบกลางรอบปลายจะเป็นเทอร์โบลูกใหญ่นั่นเอง ถามว่าเทอร์โบคู่อย่างเงี้ยมันดียังไง มันดีตรงอัตราการตัดต่อกำลัง boost ของเขาอะ
เร่งสนุกขึ้น
เทอร์โบ ใช่แล้วมันเนียนขึ้น มันจะไม่มีกระตุกรู้สึกว่าโอ๊ย
อืม
boost หายแล้ว boost มาอีกทีคือ boost มาหนักเลย มันจะเป็น
อ่า
linear boost ที่มันมาค่อนข้าง smooth อย่างนี้
เนียน
ใช่ มันจะค่อนข้างเนียนเลยสำหรับตัวเทอร์โบ แล้วก็ในตัวเทอร์โบรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ได้ใช้เป็นตัว vacuum และเอ้ยไม่ได้ใช้เป็นตัวกระป๋อง wastegate แล้ว
ๆอืม
ในตัวนี้มันจะใช้เป็น step motor
มันอยู่ตรงไหน ชี้
step motor เนี่ยก็จะเป็นพวกนี้
นี่
เป็นพวกระบบไฟตัวนี้มันใช้การทำงาน boost ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นตัวมอเตอร์ในการทำงานและ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแม่นยำกว่า
อืม
นะใช่ถ้าเป็นตัวเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ๆดีเซลเนี่ยก็จะหันมาใช้เป็น
คมกว่าเนียนกว่า
step motor กันซะส่วนมากแล้วที่เป็นเครื่องยนต์
อืม
Euro 5 ขึ้นไปแล้วการสังเกตได้ว่าจะเป็นทุกค่ายทุกยี่ห้อที่เป็นเครื่องยนต์ Euro 5 เนี่ยจะหันมาแต่ว่าไม่ได้บอกว่าทุกค่ายจะเป็นนะ จะหันมาใช้แบบ
อืม
step motor แบบรถฟอร์ดซึ่งฟอร์ดเนี่ยเรามีมาให้ตั้งแต่เปิดตัว Next Gen แล้ว
โอ้โห
สำหรับตัวนี้ก็คือให้มาแบบของดีอยู่แล้วในตัวนี้ และในตัว Wildtrak ได้มาเป็นตัวเบรกที่เป็น Electronic Brake Booster
มันคือเบรกไฟฟ้า
มันคือเบรกไฟฟ้ามันไม่มีหม้อลมเบรกแล้ว
เรียกง่ายๆเลย
ใช่ มันก็คือใช้กล่อง ECU ในการควบคุมแรงดันน้ำมันเบรกกระจาย4ล้ออิสระ ถามว่ามันดียังไงคือมันทำงานไวพี่ หากรถเกิดอาการ
มันไวกว่าความคิดเราอ่ะ
ใช่ รถเกิดการขับแล้วมันเสียการทรงตัวท้ายปัดอะไรเงี้ย เบรกมันจะเข้าไปจับล้อที่มันมีอาการเสียอาการทำให้รถมันตั้งตรงได้ไวมากยิ่งขึ้น
อืม
มันทำงานเนี่ยความเร็วของมันอะเร็วกว่าคนคิดอีก
ไวมาก
ใช่ มันเสี้ยววินาทีเลยในการทำงานของเขา ในรถรุ่นใหม่ๆ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาเลยใช้ตัว Electronic Brake Booster และอย่างระบบไฟของ Ford เนี่ยถามว่าโอ้โหค่อนข้างเยอะกว่าค่ายอื่นจริงพี่ๆเยอะกว่าจริง แต่ถามว่าข้อดีมันคืออะไร ข้อดีคือมันมีเซ็นเซอร์ทุกจุดเลย หากรถเกิด ความขัดข้องผิดพลาดตรงไหนตรงนี้มันมีเซ็นเซอร์ฟ้องที่หน้าปัดเลยว่ารถคันนี้แนะนำให้เข้าศูนย์รถคันนี้แนะนำว่าอย่าสตาร์ทมันบอกเลยจะมีตั้งแต่สีส้มก็คือแนะนำให้ตรวจเช็คที่ศูนย์
อืม
ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคือแนะนำว่าให้หยุดเลย
อืม ฉุกเฉินละ
ห้ามใช้งานเลยใช่ครับผม
ถ้าสีแดงใช่
อันนี้ก็คือข้อดีของรถที่มีระบบไฟเยอะๆ มันไม่ต้องไปตรวจหาเหมือนสมัยก่อนเลยว่าอะไรเสียกันแน่ ระบบใหม่เนี่ยไฟฟ้าเนี่ยเราเสียบกล่อง OBD เสียบเช็คดูได้เลยว่าตรงไหนที่มันทำงานผิดปกติ มันฟ้องโค้ดทั้งหมดในตัวนี้
อืม ไวกว่า
ไวกว่าไม่ต้องไปคำหาไม่ต้องไปเจออะไรที่เราบางทีหามันหาไม่เจอเออใช่
ไม่ต้องรื้อหลายจุดอะนะ
แล้วก็ การจัดวางตำแหน่งรถ Ford เนี่ยด้านหน้าเนี่ยฝั่งซ้ายมือตรงนี้มันจะเป็นระบบเปียกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกตัวนี้ใช้เป็น DOT 4แล้วนะตัวปัจจุบันเป็น DOT 4แล้วก็ในส่วนของน้ำหล่อเย็นน้ำปั่นน้ำฝนเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือมันจะอยู่ในฝั่งระบบความร้อนเพราะว่าเทอร์โบเนี่ยมันเป็นส่วนที่ร้อนใช่ไหม
อืม
ส่วนฝั่งขวามือเนี่ย จะเป็นระบบเย็นก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวท่อแอร์สังเกตว่ามันจะไม่พาดผ่านตัวเครื่องยนต์ ทำให้การทำงานของแอร์เนี่ยมันทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะถ้าเป็นท่อแอร์ที่มันพาดผ่านเครื่องยนต์มันมีความร้อน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันจะสูญเสียความเย็นของท่อแอร์แต่ตัวนี้มันทำงานแบบ 100% เต็มไม่มีความร้อนเข้ามาผสมเลย แบตเตอรี่เป็น AGM แบตเตอรี่ในตัวนี้ให้มาที่ 80 แอมป์นะ 800 CCA ยิ่งค่า CCA สูงทำให้การฉุดกระชากของตัวเครื่องยนต์สตาร์ทติดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่าลืมว่า Ford ผลิตที่เมืองไทยจริงแต่ว่าไม่ได้ขายที่ประเทศไทยประเทศเดียว
อ่า
หลายๆประเทศเป็นประเทศ
ในเอเชีย
ใช่หลายๆประเทศเป็นประเทศเมืองหนาวอาจจะมีอุณหภูมิติดลบ 5 องศา 6 องศายิ่งอุณหภูมิติดลบเนี่ยทำให้ตัวเครื่องยนต์มันสตาร์ทติดยาก
ใช่
รถ Ford เลยจำเป็นต้องให้เป็น AGM แบตเตอรี่เพื่อ เผื่อในประเทศที่เป็นอุณหภูมิติดลบทำให้สตาร์ทรถติดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยเลยได้อานิสงส์ไปด้วยในตัวนี้เลยได้
อืม อ๋อ โอ้โหใช้คำว่าอานิสงส์
ใช่ได้อานิสงส์ก็คือได้แบตเตอรี่เป็นแบบเดียวกันขายแบบทั่วโลกเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ AGM แบตเตอรี่ของโคโมโค
หาซื้อข้างนอกได้ไหมแบตแบบเนี้ย
หาซื้อข้างนอกได้แต่ว่าสิ่งที่ดีก็ต้องมีกับสิ่งที่เราต้องแลกมาคือราคา
โอเค
ใช่ไหม
ใช่
ราคาค่อนข้างสูงแบตเตอรี่ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นแบตเกรดเดียวกับรถยุโรปที่ใช้กันรถเยอรมันก็คือลูกหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณหลักหมื่น
อืม
น้ำหมื่นต้นๆแต่ถามว่าไม่ใช้แบตเตอรี่นี้ได้ไหมคิวแนะนำว่าแนะนำให้ใช้เป็นแบตเตอรี่ตัวนี้เพราะว่าพอค่าสเปคมันเปลี่ยนค่าไฟมันไม่ถึงเนี่ยมันจะทำงานเพี้ยนเลยระบบไฟต่างๆของตัวรถนั่นเองนะนอกจากนั้นแล้วยังมีกล่องฟิวส์กล่อง
จบเลย
ECU เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงเพราะรถคันนี้สามารถลุยน้ำได้สูงสุด 80 เซนติเมตรนี่คือระยะของตัวรถที่สามารถทำได้จากโรงงานก็คือระยะใต้ไฟหน้านี่แหละเราไม่ต้องมาตั้งระยะวัดหรอกแล้วรถคันนี้ลุยน้ำได้สูงสุดเกินสเปคด้วยเพราะว่า ยกสูงขึ้นมาเพิ่มเติมจากเดิมนะในตัวนี้แล้วสังเกตท่อ intake คือท่อดูดอากาศเข้าเครื่องยนต์เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดสำหรับตัวฝากระโปรงถ้าสูงกว่านี้ก็คือต้องเจาะฝากระโปรงและ
เออที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะที่ออกไปด้านข้างอ่ะ
ซาฟารี ซาฟารีต่อท่อและ
เออ
อันนี้ฟอร์ดเขาก็คำนึงถึงการลุยเพราะว่าอยากให้รถได้ใช้งานได้จริงนอกจากนั้นระบบไฟก็จะมีตัวไดชาร์จที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดของตัวเครื่องยนต์และตัวนี้ให้กำลังไฟ250 แอมป์ ให้กำลังไฟมาในส่วนที่เยอะที่สุดและสำหรับไดชาร์จรถปกติทั่วไปของคันนี้ มืดปะ มืดยัง
ยัง
ในส่วนของการตกแต่งคันนี้แม่นีก็เลือกตกแต่งมาไม่ว่าจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตลายกระทิงดุๆแบบนี้ทำเป็นสีเหลืองตัดด้วยสีดำเงาเพิ่มมิติให้มันดูแข็งแรงเพราะว่าส่วนมากถ้าเป็นชุดเหล็กแบบนี้คิวแนะนำว่าลูกค้าใส่สกู๊ปไปด้วยดีกว่าเพราะมันจะดูดีไซน์ที่มันดูล้ำดูแข็งแรงดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น ข้อดีของมันก็คือความสวยงามแต่ข้อเสียคือมันบดบังทัศนวิสัย
ข้อด้อยข้อด้อย
เราคุยกันตรงๆ พี่ๆ ถ้ามาช่องเพจ EQ Ford เนี่ยเราจะคุยตรงๆ อันไหนที่มันมีปัญหาหรือว่ามันมีผลกระทบต่อการตกแต่งเนี่ยเราบอกกันตรงๆ เราไม่ได้เน้นขายว่าทุกอย่างมันจะต้องดีกันหมด มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างเช่นตัวสคูปเนี่ยมันได้ดีไซน์ทรงที่มันดูบึกบึนดูสวยงาม ดูหล่อกว่ารถเดิมๆขึ้นเยอะมากๆ แต่สิ่งที่แลกมาก็คือไอ้ตัวโหนกด้านข้างเนี่ย ที่เราเห็นที่มันนูนขึ้นมาเนี่ยมันบดบังทัศนวิสัย แต่ถามว่ามันขับแล้วมันแย่มากไหม ใช้เวลาปรับตัวนิดนึง ไม่เกินอาทิตย์พี่ๆ เดี๋ยวเราก็จะชินเองสำหรับตัวการบดบังของตัวสกู๊ปในตัวนี้ ด้านหน้าใส่มาเป็นกระจังหน้าทรงวิกเตอร์ มีไฟ daylight ให้ฝั่งละ 2 ดวงเป็นตัว O แบบนี้นี่คือเอกลักษณ์ของทางวิกเตอร์เลย ตำแหน่งกล้องอยู่ในตำแหน่งเดิม เพราะฉะนั้นใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ผิดเพี้ยน มีฟังก์ชันกล้อง 360 องศา มาให้ทำให้มองเห็นรถได้รอบคัน สังเกตว่ารถคันใหญ่ๆแบบนี้แม่นีเนี่ยด้วยความเป็นผู้หญิงด้วย ถ้าขับเนี่ยถ้าไม่มีกล้องแบบนี้อาจจะเวลาจอดเทียบฟุตบาทอะไรมีปัญหาแล้ว กะระยะยากกะระยะลำบาก พอมีกล้อง 360 องศา แล้วเป็นมุมมองแบบ Bird Eye View พี่ๆนั่งในตัวรถพี่ๆสามารถมองเห็นรถได้รอบคันผ่านตัวจอขนาด 12 นิ้ว เพราะฉะนั้นการทำงานการใช้งานของรถเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมันจะ
ใช่
happy มากยิ่งขึ้นเลย
สะดวกสบาย
สะดวกสบายใช่ รวมถึงตัวไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าทรง Matrix LED นี่คือไฟหน้านวัตกรรมที่ล้ำที่สุดในราคารถที่ไม่เกิน 3 ล้านบาทคิวบอกเลยว่าไฟของ Ford เนี่ยเป็นไฟที่ดีที่สุดแล้ว ในหลอดของเขาในตัวเลนลูกแก้วเนี่ยจะมีประกอบไปด้วยหลอด LED เนี่ยทั้งหมด 9 ดวง ในตัวนี้การทำงานคือมันจะเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วพร้อมหรี่แสงบางดวงที่เป็นไฟสูงเนี่ยที่ไปแยงตารถคันด้านหน้าหรือรถที่สวนมาให้เป็นไฟต่ำโดยที่ยังเป็นฟังก์ชันไฟสูงในตัวดวงอื่นอยู่นั่นเอง ตัวนี้เลยบอกว่าเป็นฟังก์ชันไฟที่ดีที่สุดแล้ว ในตัวนี้ที่รถกระบะเมืองไทยไม่มีค่ายไหนนะคิวบอกเลยไม่มีค่ายไหนกล้าให้ไฟที่อัจฉริยะขนาดนี้มา ส่วนที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปก็เป็นกันชนเหล็ก มองเข้ามาเนี่ยมันได้ความสวยงามแต่หลายคนถามว่าพี่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนราคากันชนที่มันราคาสูงขนาดนี้ไหมมันมีแบรนด์อื่น มันมียี่ห้ออื่นที่ราคามันถูกกว่านี้ มันแตกต่างกันยังไง มองแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย มันก็เป็นเหล็กเหมือนกัน ความแข็งแรงมันก็น่าจะได้เหมือนกัน จริง ๆ แล้วมันได้เหมือนกันพี่ แต่สิ่งที่ราคาของเขาค่อนข้างสูง เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ของคนไทยที่ส่งไปขายถึงออสเตรเลียได้และหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก การส่งไปขายเนี่ยต้องมีการทดลองนะ ในตัวนี้ก็คือสามารถชนและแอร์แบ็กยังแตกยังทำงานเหมือนเดิม ถ้ามันแข็งเกินไปไม่มีจุดที่ยุบหรือว่าจุดที่แอร์แบ็กทำงานเนี่ย อันนี้คือความปลอดภัยเนี่ยมันหายไปแล้ว มันไม่สามารถส่งขายต่างประเทศได้ในบางประเทศที่เขาค่อนข้าง fix มากในเรื่องความปลอดภัยของผู้ขับขี่นั่นเอง ของ Hamer เนี่ยเราได้ทำการทดสอบแล้ว มีการชนมีการปะทะจริงแอร์แบ็กทำงานได้เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เพิ่มความแข็งแรงและดีไซน์ สังเกตว่าสีของเขาถ้าใครใช้ Hamer มา 4-5 ปีเนี่ยจะรู้แล้วว่า ใช้งานไปเนี่ยสีมันไม่มีการล่อนเป็นลอกออกมาเป็นแผ่น ตรงนี้หากเกิดเฉี่ยวชนการขูดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะก็แค่เป็นเส้นๆ สิ่งที่เราปะทะไปแต่ว่ามันจะไม่มีการลอกของสีออกมาเป็นแผ่นๆเลยเพราะสีตัวนี้ใช้เป็นสี powder coat เป็นสีผงนั่นเอง สีผงพ่นเข้าไปแล้วทำการอบอีกทีหนึ่งทำให้สีมันมีความแข็งแรง สีของกันชนเหล็กเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแรงกว่าในตัวของสีรถยนต์ปกติทั่วไปอีกนะ ในตัวนี้ก็ออกแบบมาประเทศไทยจริง ๆ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ออกมาเพื่อไปชนจิงโจ้อะไรหรอก แต่ต่างประเทศอ่ะจริง ๆ แล้วกันชนเหล็กเขาจำเป็น เพราะว่าเขาไปชนจิงโจ้เราก็คงไม่ได้ไปปะทะอะไร แต่ว่าสิ่งที่เราได้เลยนะ โดยอัตโนมัติเลยคือใส่ชุดเหล็กแบบนี้ไม่มีใครกล้าขับเข้ามาใกล้เราหรือมาจี้เราเลย
ใช่
เพราะว่าหากเกิดการเฉี่ยวชนมาไม่คุ้มเลย เพราะว่ารถเราเนี่ยแทบไม่เป็นไรเลย เพราะมันแข็งแรงมากๆ กันชนของเขามีความหนา 4 มิลลิเมตรนะ แล้วก็ตัวขายึดเนี่ยมันยึดติดกับตัวแชสซีเลย ความหนาของเหล็กในการยึดติดกับแชสซีเนี่ยมีความหนาถึง 8 มิลลิเมตร ลืมบอกเลยว่ารุ่นนี้คือรุ่น Atlas สำหรับกันชนเหล็ก Hamer ในตัวนี้ ก็จะเป็นไฟ LED ที่เป็นไฟ Daylight แล้วก็มีไฟ Fog Lamp มาให้เป็นหลอดเป็นโปรเจคเตอร์ LED เช่นเดียวกันในตัวนี้นะผม สำหรับใครที่เป็นสายออฟโรดอยากติดตั้งเพิ่มเติมสำหรับตัว winch ตัว Hamer ตัวนี้ก็มีถาดสำหรับรองรับ winch เพิ่มเติม สามารถติดตั้งได้ตรงรุ่นเลย ไม่จำเป็นต้องเจาะตัวกันชนเหล็กหรือว่าต้องแปลงอะไรเลย ตัวนี้มีขาน็อต พร้อมร้อยใส่ได้เลย พร้อมกับป้ายทะเบียนที่สามารถยกขึ้นได้ เวลาเราจะใช้ winch แล้วก็ดึง winch ออกมา แต่คันนี้แม่นีก็ไม่ได้เลือกที่จะใส่ winch เพราะไม่ได้เอาไปใส่แบบสายออฟโรดจริงๆออฟโรดเนี่ยมี 2 แบบพี่ออฟโรดมีสายที่แต่งเอาไปลุยจริงๆ กับสายแต่งแฟชั่นแต่งสวยงาม ซึ่งแม่นีเลือกมาที่เป็นสายแบบแต่งแฟชั่นแต่งสวยงามนะ แต่ถามว่าใช้ออฟโรดจริงๆได้ไหมใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้มีระบบขับเคลื่อน4ล้อเพิ่มเติมเข้ามา คิ้วล้อคันนี้เลือกใส่มาเป็นคิ้วล้อทรง Raptor นั่นเองทำเป็นสีดำเงาเพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่างานเดิมๆจริงๆจะเป็นสีดำด้าน แต่ลูกค้าสามารถเลือกเองได้ว่าอยากได้เป็นสีดำด้านดำเงาหรือเป็นสีอื่นๆตัวนี้สามารถสั่งทำสีได้ทั้งหมดเลยตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กลายที่นิยมที่สุดในปัจจุบันนี้แล้วสำหรับล้อแม็กลายมาเวลเป็นสีดำเงา milling ด้วยสีเงินเพิ่มเติมเข้ามา รัดด้วยยางโอตานิขนาด 33 12.5 R20 ตัวนี้เป็นยาง AT วิ่งได้ทุกสภาพถนน เน้นทางดำที่เสียงค่อนข้างเงียบ เสียงไม่ได้ดังไม่ได้แตกต่างกับยาง HT เลยสำหรับตัวยางโอตานิตัวนี้เป็นรุ่น SA 2001 คือรุ่นล่าสุดสำหรับโอตานิแล้วนะในตัวนี้ทำการยกช่วงล่างขึ้น 2 นิ้ว โดยการใช้ก้อนเหล็กเนี่ยหนุนที่ตัวหัวโช้คเพิ่มขึ้นมาทำให้ความสูง standard เพิ่มขึ้นมาอีก 2 นิ้ว พร้อมกับใส่ปีกนกปรับองศาเป็นปีกนกยกของ YONG ถามว่าใส่ปีกนกตัวนี้เพื่อความหล่ออย่างเดียวไหมเพื่อความสวยอย่างเดียวไหมอย่างแรกที่เราเห็นคือใช่เลยพี่ๆเพราะมันสวยจริงๆเราต้องยอมรับว่ามันสวย
อืม โดดเด่น
มันโดดเด่นกว่าปีกนกปกติทั่วไป แต่สิ่งที่ได้มาและเขาตั้งใจสร้างขึ้นมาคือการตั้งศูนย์ล้อ ให้มันตั้งศูนย์ได้ balance มันตั้งตรงมากยิ่งขึ้น
ง่ายขึ้น อืม
ลดอาการการกินหน้ายางยางนอกยางในบางที ถ้าเราใช้ปีกนกเดิมอ่ะปีกนกเดิมพอเวลายกเนี่ยปีกนกมันจะสั้นและทำให้องศาล้อเนี่ยมันจะเพี้ยน มันจะมีองศาที่ลบหรือบวกนั่นเองนะ
อืม
ตัวนี้ก็ทำให้ตัวล้อเนี่ยมันตั้งศูนย์ตั้งอยู่ใน center ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เราเลยจำเป็นจะต้องใส่ตัวปีกนกปรับองศาตัวนี้ มาดูดีไซน์ทางด้านข้างก็ใส่ตัวสติกเกอร์สติกเกอร์คิวมีให้เลือกมากกว่า 50 แบบ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลย หรือว่าจะ custom เป็นชื่อตัวเอง ชื่อบริษัทก็สามารถทำได้สำหรับใครที่ซื้อเป็นในนามนิติบุคคล
อืม
หรือว่าซื้อเป็นบุคคลธรรมดานี่แหละ แต่มีอาชีพมีเป็นธุรกิจของตัวเอง
มีบริษัทของเรา
ก็อยากได้เป็นลายของเราเป็นโปรโมทบริษัทไปในตัวอาชีพเราไป่ในตัวก็ทำได้พี่ๆเพราะว่าเรามีช่างสติกเกอร์ช่างกราฟิกเนี่ยออกแบบให้เป็นคันต่อคันเลยมี
ใช
custom ได้ ส่วน ในส่วนของตัวบันไดข้างก็ใส่เป็นบันไดข้างเหล็กคันนี้เรียกได้ว่าใส่มาเป็นตัวชุดแต่งเหล็ก Hamer รอบคันนะในตัวนี้ก็เป็นบันไดข้างเหล็กรุ่น Shadow เวลาเปิดประตูออกมา ก็จะมีไฟส่องสว่างที่บันไดรวมถึงกระจกมองข้างก็มีไฟส่องสว่าง เพราะรุ่นนี้คือรุ่นท็อปมีมาให้ มีกล้อง 360 องศาให้มีไฟเลี้ยวทางด้านข้างให้ที่เป็นหลอด LED แล้วอย่างตัวกระจกมองข้างตัวนี้ไม่มีฟันเฟือง หากเกิดการเฉี่ยวชนนี่พลิกมาไม่ต้องตกใจนะครับผม รถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนไม่ต้องไปด่าเขาในรถฟอร์ดไม่มีฟันเฟืองแล้วสามารถผลักกลับมาได้ในตำแหน่งเดิมทั้งหมดในตัวนี้นั่นเองนี่คือสิ่งที่บางที ฟอร์ดให้มาแต่ลูกค้าลืมดูลืมสนใจหรือเซลล์ไม่ได้ present ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคิวมองว่าขับรถในเมืองเนี่ยมันมีโอกาสอยู่แล้วที่มอไซค์จะมาเฉี่ยวชนจะมาโดนเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยตัวนี้หายห่วงปัญหาที่จะเกิดขึ้นตัวนี้กระจกยังใช้งานได้เหมือนเดิมพับได้เหมือนเดิมทุกอย่าง กุญแจเป็นแบบ smart keyless มาให้แล้วใส่ข้อมือเปิดฟิล์มกันสาดแล้วก็ราวหลังคา ในช่วงนี้แสงค่อนข้างมืดและคันนี้แม่นีเลือกใส่มาเป็นฟิล์มที่เป็นฟิล์มเซรามิกด้วย สังเกตถ้ามองจากด้านนอกเนี่ยมองไม่เห็นทางด้านในเลยมาลองดูด้านในบ้าง นี่ ด้านในเนี่ยมองเข้าออกไปเนี่ยยังมองเห็นได้เคลียร์ได้แบบชัดเจนต้องมองใกล้ๆนะ เห็นไหมดูความแตกต่าง แสงจริงกับแสงที่มองผ่านตัวฟิล์มเนี่ย ลูกค้าคิวทุกคนเวลาออกรถกับคิวคิวจะแนะนำว่าพี่อัปเกรดเป็นฟิล์มเซรามิกเลย เพราะอะไรถ้าพี่ใช้ฟิล์มธรรมดาแดดเมืองไทยเรารู้อยู่แล้ว หน้าร้อนปีนี้ 43 องศา โหร้อนแบบเดือดมากๆ เพราะฉะนั้นฟิล์มธรรมดาอาจจะไม่อยู่ขนาด 80 ก็เถอะแนะนำเป็นฟิล์มเซรามิกเลยพี่ๆหนึ่งเลยพี่ไม่ต้องเสียเวลาไปลอกฟิล์ม เพื่อมาติดตั้งฟิล์มที่เกรดคุณภาพที่มันดีขึ้น ออกรถกับคิวติดตั้งเกรดที่มันดีไปเลยนะ ไม่ต้องเสียค่าลอกฟิล์มด้วยในตัวนี้นะครับผมก็แนะนำเป็นแบบฟิล์มแบบนี้กันสาดติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปราวหลังคามีมาจากโรงงานทำเป็นสีดำเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับด้านหลังก็ใส่มาเป็นตัว roll bar เหล็กของ Hamer ตัวนี้เป็นรุ่น Night Fury หรือว่าทรงกระบอกปืนนั่นเองในตัวนี้ ก็มีแสง LED เป็นคำว่า Hamer ติดตั้งมาให้เป็นแสงสีแดงตัวนี้ และสังเกตว่างานของ Hamer เนี่ย การเก็บสายไฟการร้อยสายไฟนี่คิวอยากให้มาดู ถามว่าราคาที่สูงกว่าแบรนด์อื่นมันแลกมากับอะไร แลกมาการเก็บงานในตัวนี้ การร้อยน็อตตัวนี้ไม่ต้องเจาะ body รถไม่ต้องเจาะตัวกระบะ ร้อยกับรูที่มาจากโรงงานได้เลยในตัวนี้ พร้อมกับการเก็บสายการเดินสายที่มันเนียนมากๆสำหรับการเก็บสายไฟในตัวนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องซีลเรื่องการกันน้ำเนี่ยหายห่วงเลยสำหรับแบรนด์ Hamer ในตัวนี้ มาถึงในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็มาพร้อมกับแผ่นปิดฝาท้าย หรือว่าเรียกว่า bumper ท้ายนั่นเอง อักษร FORD ทำเป็นสีเหลืองตัดด้วยพื้นสีดำแบบนี้ก็โดดเด่น คันนี้แม่นีเลือกเป็นแนวแบบ two-tone เหลืองตัดดำมาทั้งคันก็ ไม่โดดเด้งไปสีอื่นนั่นเองนะ ก็สีแบบเรียบๆ clean ๆดูสวยงามดีนะ สไตล์แบบนี้อักษรคำว่า Ranger ก็เป็นอักษรสีดำเงาตัวนี้เป็นมิติตัวนูนเพิ่มเข้ามา
ใช่
ด้านหลังที่ใส่มาเพิ่มเติม ก็มาพร้อมกับตัวแบรนด์ Hamer อีกเช่นเดียวกันกันชนเหล็กตัวนี้นะครับผม อย่างที่บอกไปว่ากันชนเหล็กที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้ายหรือว่าบันไดข้างเนี่ยมันยึดติดกับตัวแชสซีเพราะว่ามันมีน้ำหนักที่ความน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ในตัวนี้ถ้าเราไม่ได้ยึดติดกับตัวแชสซีเนี่ยความแข็งแรงมันอาจจะไม่พอสำหรับตัวรถธรรมดานะ
อืม
เพราะฉะนั้นจำเป็นเลยสำหรับการใส่กันชนเหล็กแบบนี้ต้องใส่แบบช่างที่ถูกวิธีด้วย Hamer เนี่ยเขาจะมีการอบรมช่างตลอดเวลาช่างร้านไหนที่จะติดตั้ง Hamer หลายคนก็ไปดูว่าเน้นราคาที่ราคาถูกแต่จริง ๆ แล้วอะพี่ๆลองดูว่างานติดตั้งอะ fitment มันจะต้องได้ นี่ดูระยะ เห็นปะระยะของเขาเนี่ยมันจะต้องได้มันไม่ใช่แค่ขันน็อตมาแล้วใส่จบติดตั้งง่ายๆ ซื้อไปติดตั้งเอง อันนี้คิวบอกเลยว่าการติดตั้งเนี่ยจะต้องติดตั้งโดยช่างที่มีความรู้มีการอบรมผ่านทาง Hamer โดยตรงนะ ในตัวนี้นะครับผมถึงจะติดตั้งงานออกมาได้ดูเรียบดูเนียนตาแบบนี้ ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับหัวบอลลากปากนกแก้วเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับใครต้องการเอารถคันนี้ไปลากรถบ้านไปลากเรือเจ็ตสกีหรือลากสิ่งของต่างๆ ที่ติดพ่วงอยู่ทางด้านหลังก็ติดตั้งหัวบอลตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไป แล้วสังเกตว่าหัวบอลตัวนี้มีน็อตยึดเนี่ยทั้งหมด 4 ตัวแล้วเป็นน็อตที่เบอร์ใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นความแข็งแรงในการลากเนี่ยหายห่วงเลยแข็งแรงทนทานมากๆ ขายึดที่ยึดติดกับตัวแชสซีก็เหล็กหนาถึง 8มิลลิเมตรนะเหล็กหนา 8มิลลิเมตรเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่ากันกระสุนได้เลย
อืม
นะเพราะว่ากระสุนจะเจาะเข้าไปจริงๆ ต้องเป็นกระสุนที่เบอร์ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยที่จะเจาะแบบนี้ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย Full LED มาให้แล้วในตัวนี้ หน้าตาสวยงามพร้อมกับเสริมฟังก์ชันก็คือเรดาร์ด้านหลังมีเรดาร์ให้ 2 ตัวทำงานก็คือมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบจะเตือนที่กระจกมองข้าง พร้อมกับเวลาเราถอยรถออกจากซอง บางทีเราถอยรถกล้องอ่ะมันเห็นแต่มิติมันเห็นไม่ได้ถึงระยะไกลหรอกด้านข้าง
อืม
เรดาร์มันจับได้ก่อนว่ามีรถขับมาหรือว่ามีคนเดินมา มันสั่งเบรกให้อัตโนมัติเลยในตัวนี้ พร้อมกับตัวจอเรามันจะมีสัญลักษณ์เตือนกระพริบสีแดงๆเลย เพราะฉะนั้นเวลาเบรกไม่ต้องตกใจมันจะฟ้องที่ตัวหน้าปัดเรือนไมล์มาอยู่แล้ว
ท่อ
ใช่
เอาท่อด้วยเล่าท่อหน่อย
ในส่วนของตัวท่อคันนี้ใส่มาเป็นท่อแบรนด์ HKS เป็นท่อแบรนด์ญี่ปุ่นนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นท่อสแตนเลสเดิมๆมาจะเป็นท่อเหล็กพี่ๆท่อเหล็กหนึ่งเลยคืออาจจะเกิดสนิมที่ผิวสนิม แต่ว่ามันไม่ได้กัดทะลุไปถึงไส้หรอกในตัวเหล็กคันนี้นะ แต่ว่าความสวยงามสแตนเลสมันสวยงามกว่าอยู่แล้วสองเลยสิ่งที่ได้มาคือน้ำหนักที่เบากว่าค่อนข้างเยอะ น้ำหนักที่หายไปอ่ะคิวเคยลองยกดูนะไม่ได้ชั่งคิวคิดว่าน้ำหนักที่หายไปสำหรับตัวท่อเนี่ยประมาณ 3-4 โลเลยสำหรับตัวท่อเพราะว่าใบท่อพักเดิมๆเนี่ยที่เป็นท่อเหล็กมันใหญ่อย่างนี้เลย ส่วนท่อใหม่ที่เป็น HKS เนี่ย พักกลางเนี่ยมันเหลือแค่นี้เอง นะเพราะฉะนั้นการ flow ของไอเสียมันดีมากยิ่งขึ้นทำให้อัตราการเร่งรอบต้นดีมากยิ่งขึ้น คันนี้เขาการันตีสำหรับตัวท่อเนี่ยการันตีว่าแรงม้าเพิ่มมา 3-5 แรงม้า ถ้าเราเปลี่ยนท่อแบบนี้ แล้วเป็นท่อตรงรุ่นพี่ๆแค่ขันน็อตจบเลย ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะโชว์ไฟจะฟ้องเซ็นเซอร์ตำแหน่งทุกอย่างยังใช้งานได้เหมือนเดิมในตัวนี้นะครับผมปลายท่อก็ออกแบบมาเป็นปลายท่อคาร์บอนทำให้ตัวนี้ เป็นเหมือนลักษณะเคยเห็นมอไซค์ป่ะที่มันจะมีกันความร้อนอะ
อืม ใช่ใช่
ครับตัวนี้คาร์บอนก็ลักษณะเหมือนเดียวกันก็คือเอาออกแบบมาเพื่อกันความร้อนเวลารถสตาร์ทนานๆเนี่ยเราเดินมาเขี่ยวมาเตะเนี่ย
คาร์บอนเคปลา อืม
ตัวนี้มันจะไม่ร้อนนะมันจะร้อนที่ตัวสแตนเลสรอบนอกนั่นเองสำหรับตัวนี้มาสำหรับใครที่สนใจนะครับรถคันนี้นะอย่างก่อนอื่นเลยอย่างแรกต้องขอบคุณแม่นีนะครับผมที่เลือกที่จะออกรถกับคิวสำหรับรถคันนี้
ใช่
Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อสนใจติดต่อหาคิวได้เลยเบอร์โทร 065-526-6246 คิวมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดพร้อมส่งมอบรถคันหล่อๆแบบคันนี้รถของแม่นีเนี่ยส่งถึงหน้าบ้านกันเลยยังไงไว้เจอกันวันส่งมอบนะครับสวัสดีครับ
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.